สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอโทษสำหรับคลิปล่าสุดที่น้ำอัพลงไปและน้ำตัดต่อผิดพลาดเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ช่วงหลังๆน้ำนอนน้อยนะคะ น้ำเลยเบลอๆโอเคค่ะ คลิปนี้คือคลิปไพ่เล่าเรื่องแบบตะวันตกนะคะ ซึ่งจะมีไพ่กลับหัวด้วย สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะสำหรับในฝั่งของเราเนาะน้ำจะเช็คแค่พลังงานของเขาเท่านั้นนะคะ หากพลังงานตรงขอให้รับแต่สิ่งที่ดีๆกลับไปจากคลิปนี้เท่านั้นนะ เพราะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อ่ะพอเป็นดวงรวมน้ำก็เลยต้องทำนายกว้างนิดนึง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ซึ่งแอบมีความ dark นิดๆ ไม่รู้ว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ มา อ่าเรื่องราวความรักอาจจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อในอดีต หรือกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ หรือจะไปเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอพลังงานความรักใน episode นี้หน่อยค่ะ เรื่องราวความรักจะเป็นประมาณไหน นี่นะคะ น้ำจะตัดครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็กลับหัวนะคะ โอเค ล้างไพ่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ว้าว Six of Cups นะคะ หกถ้วย มาใบแรกเลย ลักษณะพลังงานนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของคนในอดีต คนที่เคยรู้จักกันแล้วนะคะ กรณีหกถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัย หรือว่าเป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์นะคะ คนเก่าในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น คนรู้จักเก่า เพื่อนเก่า คนคุยเก่า หรือแม้กระทั่งคนรักเก่านะคะ แล้วแต่กรณี แต่น้ำรู้สึกว่า เหมือนเขาคิดถึงเพื่อนๆเลยนะคะ Page of Swords อ่ะ คนคนนี้ไม่ได้มีการมาสอดส่องเรานะคะ น้ำรู้สึกว่า energy ของเขาเนี่ยเหมือนกับคิดถึงเรา แต่พยายามที่จะไม่รับรู้เรื่องราวของเรา อาจจะไม่ได้มาตามส่องมาตามดูเรา แต่ก็เหมือนกับ เรื่องราวของเพื่อนๆนะคะ ยังคงอยู่ในใจของเขา The High Priestess นะคะ อยู่ในส่วนลึก อืม ลึกๆแล้วในใจของเขานะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะ และน้ำก็รู้สึกว่าตัวของเขานะคะ แบบเหมือนกับพยายามที่จะไม่คิดถึง แต่ก็ เหมือนยังไง ส่วนลึกในใจอะค่ะ The High Priestess เนี่ย ความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ สัญชาตญาณภายในของเขามันก็ เหมือนยังคงนึกถึง อ่า ยังคงนึกถึง ยังคงคิดถึงนะคะ แปดดาบ บางคนบล็อกกันไปแล้วด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ได้บล็อกกันเนาะ ก็จะเป็นการปิดกั้นกันนะคะ ไม่สื่อสารกัน เงียบใส่กัน แต่ในความเงียบของเขาเนี่ย พลังงานของเขานะคะ เหมือนกับ ยังเก็บเพื่อนๆไว้ในใจ ยังคิดถึง แต่ทำเหมือนกับลืมไปแล้วไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้มาส่อง ไม่ได้อยากรู้เรื่องราวของเรา Page of Cups นะคะ จริงๆก็อยากง้อแหละ <laughs> จริงๆก็อยากง้อนะคะ ดูหน้าเขานะคะนี่ งอแง น้อยใจนะคะ แต่ก็เหมือนกับไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนาะ เขาเลยเลือกที่จะเงียบไป แต่ถ้าเกิดไม่ได้ปิดกั้นกัน แล้วเป็นการเหมือนกับ ไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ น้ำรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาอยากพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อืม อยากพูดคุย แต่ก็แบบ เหมือนไม่กล้ามากกว่า energy ของเด็กถือถ้วยเนาะ น้ำรู้สึกว่า จริงๆเขาก็อยากติดต่อมา อยากทักมานะคะ แต่เหมือนกับ มันมีความน้อยใจ มีความเสียใจ แล้วก็ น้ำรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนๆรับรู้อะค่ะ ว่าเขาคิดยังไง มาขอดูเรื่องราวต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อืม Two of Pentacles Reverse นะคะ ไม่ได้ติดขัดใดๆด้วยในชีวิตของเขานะ เหมือนชีวิตของเขาตอนนี้ค่ะ เริ่ม เข้าที่เข้าทาง อารมณ์ของเขาก็นิ่งขึ้นนะ แต่น้ำรู้สึกว่า บางครั้งเขาก็ยังคงคิดถึงความทรงจำเดิมๆอยู่นะคะ คนคนนี้เนาะ เนี่ย สิบเหรียญ น้ำรู้สึกว่ามันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง คนอื่น คนรอบตัวนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ที่รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยเห็นด้วย เลยทำให้ เพื่อนๆกับเขาเนี่ย เหมือนกับห่างกันไป Temperance Reverse นะคะ จริงๆเขายังทำใจเรื่องของเราไม่ได้นะ เนี่ย เหมือนกับ โอ้โห มีการแบบไปดื่มเบียร์ด้วยนะคะ นี่ เหมือนคนที่คิดถึงมากๆอะค่ะ แล้วก็ไปดื่มเบียร์ดื่มเหล้าอะไรแบบเนี้ย เหมือนยังทำใจเรื่องเราไม่ได้ หนึ่งเหรียญนะคะ The Sun โอ้โห ไพ่ใบสรุปเป็น The Sun ใต้สำรับคือ Queen of Pentacles นะคะ ดีมากๆ น้ำรู้สึกว่า Energy Queen of Pentacles เนี่ยน่าจะเป็นของเพื่อนๆนะคะ ที่มีความนิ่งขึ้น มีความสตรองขึ้น หนักแน่นแล้วก็มั่นคง เอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสที่ชีวิตตัวเองนะคะ การงานการเงิน เหมือนเราไม่ได้สนใจเขา นิ่งกับเขามากๆเลยนะคะ เหมือนกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองเรียบร้อยแล้วในเวลานี้นะคะ เออ เขาเลยรู้สึกแบบ เหมือน The Sun อะอ่ะจริงๆเพื่อนๆก็คือความสุขของเขาแหละค่ะ เขายังคงหวังว่าให้ความสัมพันธ์เนี้ยแบบได้กลับมาพูดคุยกัน ยังหวังว่า จะได้โอกาสจากเพื่อนๆอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาเนาะ เหมือนไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แค่คิดถึงเท่านั้น อืม น้ำขอขยายปัญหาหลักเลยนะคะ คือสิบเหรียญเนาะ สิบเหรียญมาบอกอะไรคะ สามไม้ เด็กถือถ้วย ห้าดาบ โอ้ เขาเครียดมากนะคะนี่ พอขยายออกมาแล้วจริงๆเขาอยากง้อเพื่อนๆมากเลยนะคะ แต่เหมือนกับ คนอื่นนะคะ มีอิทธิพลกับตัวของเขามากๆ น้ำมองเป็นสามกรณีนะคะ ในคลิปนี้นะ แล้วแต่เคสนะคะ หนึ่งก็คือครอบครัว ที่มีอิทธิพลนะคะ ฝั่งเขาฝั่งเราได้ สองก็คือคนรอบตัว เนี่ย เพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่รอบข้างของเขาอะ สามนะคะ ก็คือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว แล้วแต่กรณีเลยนะ อาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือว่าอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว เขาเลยไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากคิดถึงเรานะคะ เป็นได้สามกรณีที่น้ำเห็นจากไพ่เนาะ แต่ส่วนลึกๆแล้วอะค่ะ ในใจของเขาเนี่ย เนี่ย น้ำมองว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ลืมเพื่อนๆไปนะคะ เหมือนพยายามที่จะลืมแล้ว อืม ไม่คิดถึงแล้ว move on แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ความเป็นจริงอะค่ะ น้ำรู้สึกว่ายิ่งในเวลาเนี้ยค่ะ ยิ่งเขามองมาที่เพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดยังมีโซเชียลกันยังส่องกันได้นะคะ หรือถ้าเกิดบล็อกกันไปเนี่ย เขาอาจจะให้คนอื่นส่องให้ หรืออาจจะไปสมัคร ไอ ดี ปลอมๆ ไอ ดี อื่นมาส่องเพื่อนๆนะคะ แล้ว เห็นว่าชีวิตเพื่อนๆนะคะ แบบมีความสุขเนี่ย เพื่อนๆกลับมารักตัวเองแล้วมีเสน่ห์มาก ดูมีความสุข ดูมีแสงสว่าง ซึ่งเวลาที่เขามองมาแล้วเขารู้สึกว่า เขายิ่งคิดถึงอะค่ะ เขายิ่งรู้สึกว่ายิ่งเราแบบไม่มีเขาอะ มันเหมือนอาการของคนที่ อยากเข้ามาอยู่ในชีวิตอะค่ะ เออ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาขยายกันเนาะว่า แล้ว แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนาะ ขอแนวโน้มเลยค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆได้มาเจอคลิปนี้ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ ห้าเหรียญนะคะ อ่าน้ำลืมพูดไป energy ที่ขึ้นมานะคะ น่าจะมีชาวธาตุน้ำเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนวันอาทิตย์ ราศีธนู ราศีมีน ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม กันพฤษภมังกรนะคะ อาจจะเป็นฝั่งเขาฝั่งเรา โอเค อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ น้ำมองว่าเขาจะคิดถึงเพื่อนๆหนักกว่าเดิมนะคะ นี่ ยิ่งห่างหายกันไปนานเท่าไหร่อะค่ะ เขายิ่งคิดถึง เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันขาดอะไรไปนะคะ The Lover Temperance โอ้ เด็กถือไม้ โอ้โห The Sun ปิดท้าย ใต้สำรับห้าถ้วยนะคะ โอเค The Sun The Sun นะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะมองว่าตัวเขาจะเสียดายแล้วก็เสียใจมากๆ ที่สูญเสียเพื่อนๆไปนะคะ นี่ ภาพของเขานะ คิดถึงความหลังนะคะ คิดถึงความทรงจำเก่าๆ เรื่องราวในอดีตระหว่างเขากับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม แต่ energy ของเขาเนี่ยเหมือนจะคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ เออ น้ำรู้สึกว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ แต่ว่าไพ่ไม่ได้บอกระยะเวลานะคะ น้ำมองว่าตั้งแต่ที่เพื่อนๆมาเจอคลิปนี้จนถึงหกเดือนเนี้ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน เวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ย่อมต่างกัน บางคนเร็วมากๆนะคะ เออ หนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมง เออ บางคนหนึ่งปี หรือว่าหนึ่งเดือน แล้วแต่เคส แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ก็ถ้าเป็นพลังงานเนาะ น้ำมองว่าจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจ ได้พูดคุยกันนะคะ มันจะมีโอกาสที่เพื่อนๆกับเขาจะได้กลับมาเจอกัน ได้พูดคุยกันใหม่ อืม มา ทีนี้เราไปดูแนวโน้มจากไพ่ The Romance Angel นะคะ ไอ้น้ำจะขอแค่สามใบพอเนาะ Give your relationship นะคะ บอกแล้ว เหมือนจะได้กลับมาให้อภัยกันนะให้โอกาสกันใหม่ พูดคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ Separation นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องแยกกันก็ได้ นี่ ช่วงเวลาที่ห่างกัน เออ เหมือนเหตุการณ์ separation เนาะ บางคนอยู่ไกลกัน บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างกัน เนี่ย ยิ่งห่างกันนานเท่าไหร่ เขายิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเขาแบบคิดถึงเพื่อนๆมากแค่ไหน ยิ่งรู้เลยว่าความสุขของเขาจริงๆแล้วมันก็คือเรานั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะ New Love นะคะ บางคนอาจจะเจอรักใหม่ ในบางท่าน โอ๊ย Soulmate น้ำรู้สึกว่าบางคนนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ เพราะยังไงเขาก็เป็นคู่เราตามไพ่เลยนะคะ และจะมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ ให้โอกาสกัน เออ เหมือนเป็นช่วง separation เฉยๆอะค่ะ แต่เมื่อกลับมารอบนี้นะ มองว่ามันเป็น The Sun เลยนะคะ เออ เป็น The Sun เลย เขาจะเป็นคนใหม่ที่ดีมากๆ เป็นความรักครั้งใหม่ของเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ The Sun แต่ใครที่ move on แล้วนะ มองว่าเพื่อนๆจะได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ คนที่เป็น soulmate ของเราเป็นคนใหม่ เจอคนใหม่ๆไปเลย บางคนก็เจอคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ และมันเป็น The Sun ทั้งคู่เลย เพราะยังไง energy คือแบบโห <laughs> น้ำมองว่ายังไงมันก็ออกมาสมหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือว่าคนนี้นะ อืม แล้วแต่กรณีนะคะ โอเค ทีนี้นะเราไปดูไพ่ข้อความจากเขากันนิดหน่อยนะคะ อืม อุ๊ย กล้องฉัน <laughs> โอ้ย ช่วงนี้เบอร์เบอร์จริงๆค่ะ ต้องขออภัยจริงๆเนาะ น้ำจะพยายามปรับปรุงเวลานะคะ น้ำทำอย่างอื่นด้วยนะคะ และมันก็เลยทำให้น้ำแบบโอ้จัดสรรเวลาไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูข้อความจากเขากันค่ะ อาฮะ soulmate นะคะ เขาก็รู้สึกได้ว่าเพื่อนๆคือ soulmate ของเขานะ Are you happy นะคะ คุณมีความสุขไหม ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นก็เพราะเธอ เห็นไหม มันจะมีการเปลี่ยนแปลง Temperance นะคะ หลังจากที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะกลับหัว เดี๋ยวแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ รู้ทันหมดแหละแต่แค่ยอม Stop the relationship นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เนี้ยต้องหยุด อืม หยุดกันไปอะไรแบบเนี้ย Miss you นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะ อืม อย่าคิดว่าไม่มีใคร เธอยังมีเรา หนึ่งคำที่ล้นใจนะคะ เวทรอมาอีกหนึ่งใบนะคะ ตลกดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนนะคะที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สมหวังในความรัก ไม่ว่าจะเจอความรักในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ขอให้มันดีขึ้น อ่า แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักนะคะ ทุกกำลังใจ การกด Subscribe กดไลค์ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษจริงๆที่ช่วงหลังๆน้ำเบอะๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ โอเค ไว้เราพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย